สวัสดีครับ
ครับ เรา ETC
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไหร
สวัสดีครับ
ครับ เรา ETC
มีทางอื่นให้ฉันไหมอยากรู้ มีทางอื่นให้ฉันไหมอยากรู้
สำหรับอัลบั้มล่าสุดของเรานะครับ ที่มีชื่อว่า Push นะครับ ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่แปลตรงตัวแปลว่าอะไรครับพี่เล่
ผลักครับผลักดัน
ขวาผลักซ้ายดัน
ใช่ ผลักให้ตัวเองมีไฟอยู่ตลอดเวลา ใช่จะได้มีผลงาน ดีๆออกมา
นี่แหละในช่วงระหว่าง 10 ปีเนี่ยแหละแล้วเราก็ต้องอยู่ไม่10 ปีแล้ว ก็จะต้องอยู่ต่อไปอีกเราก็เลยคิดคอนเซปต์อะไรขึ้นมาว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับ ก็เลยคิดชื่อ Push ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกตัวเองว่าเราต้องขยันนะ ต้องมีไฟนะ ต้องสู้ต่อไปเพราะนั้นเราจะได้ทำงานเพลงให้กับคนอื่นฟังได้เรื่อยๆ
สวัสดีครับ
เรา ETC
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไหร